A Amulet Hello Solar
ผมใช้คำนี้แล้วกันเชื่อมบ้านเชื่อมวิญญาณ
ก็คือซื้อบ้านข้างหลัง
ข้างหลัง
แล้วทุบต่อกัน
แล้วก็จัดการเอาบ้านต่อกัน
ได้ยินเสียงเนี่ยชัดเจนคือเป็นเสียงผู้หญิงวัยรุ่นหัวเราะ
อุ้ย
เหมือนขาดอากาศหายใจแล้วคือเหมือนแอร์มันคอมเพรสเซอร์มันไม่ทำงานแล้วมันกลายเป็นลมร้อนออกมาแล้วมีกลิ่นน้ำยาแอร์ถ้าไม่มีการปลุกให้ตื่นคือตายทั้งครอบครัว
เคยมีผู้หญิงผมหยักโศกไม่ใช่คนในครอบครัวบ้างไหมคะ
มีค่ะ
แล้วเขาออกไปแบบไม่ดีด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ประมาณนั้น
คุณพ่อบอกว่าเด็กคนนี้มีปัญหาเป็นตัวปัญหา
เป็นเรื่องของลูกจ้างคนหนึ่งในบ้านแล้วเขาก็มาทำบางสิ่งบางอย่าง
เขามาช่วย
ผมถามนิดนึงห้องนี้พ่อเคยอยู่ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ตอนนี้เหมือนมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในห้องนี้แล้วเขาก็ไล่เราออกอะครับเขาบอกเขาเป็นเจ้าของบ้าน เนี่ยผมถามเลยเอาไงจะเอาอะไร
ชี้ไปที่พี่ปุ๋ม เคยมีใคร ใครก็ได้นะ ให้รับอะไรหรือให้ทำอะไรแล้วเราทำตามไหม
ไม่เคยรับแต่เคยมีคนให้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนเราก็สู่รายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่ชลบุรี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยคุณเห็นบ้านหลังนี้เนาะ
ค่ะ
ผมใช้คำนี้แล้วกัน
อืม
เชื่อมบ้าน เชื่อมวิญญาณ
มองเลย
มองเลย
ถึงกับมองเลย
คืออย่างสมมติเขาซื้อบ้านมา
อืม ค่ะ
แล้วก็ซื้อต่อหลังบ้าน
ก็คือซื้อบ้านข้างหลัง
ข้างหลัง
แล้วทุบต่อกัน
แล้วก็จัดการเคลียร์กำแพงออก
อ่า
แล้วก็จัดการเอาบ้านต่อกัน
อ่า
กลายเป็นมีทางเข้า1และ2
หุย
งงไหม
เออ
แล้วลักษณะแบบนี้ในหมู่บ้านผมก็มีนะ
ค่ะ
ผมก็ยังแบบหุ้ย เอางี้เลยเหรอ อันไหนหน้าบ้านเขาก็บอกก็เข้าออกได้2ทางแล้วบอกอุ้ย
เอางี้มันถูกหลักเหรอพี่โอ เพราะว่าหนูรู้มาว่ามันต้องมีทางเดียวป่ะ
นั่นน่ะสิ
จะมีเกี่ยวกับการต่อเติมบ้านที่อยู่มานานมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆเป็นยุคยุคเป็นสมัยอะค่ะเริ่มแย่ลง หลายๆอย่างการงานการเงินครอบครัวป่วยกันทั้งบ้านเลยก็เกี่ยวกับมีคนงานที่เคยมาอยู่ที่เคยแล้วก็ออกไปแล้วเข้าเข้าออกออกกันเยอะแล้วก็มีบางคนที่เขามีเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์เรื่อง ผีเรื่องเลี้ยงผีอะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันมีจริงไม่จริงเราไม่เห็นแต่คือเราเห็นสิ่งที่เขาทำมันค่อนข้างจะน่าสงสัยน่ากลัวนิดนึง
บ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้ว
40 กว่าปีแล้ว
40 กว่าปี หลังนี้นะหลังจากซื้อหลังนี้เสร็จซื้อหลังข้างหลังต่อ
ค่ะ
ภายในอีกปีหนึ่ง
อันนั้นใกล้ๆกัน
พอซื้อเสร็จปุ๊บยังไม่ได้ต่อกัน
ค่ะ
ยังไม่ได้เชื่อมใช่ไหมฮะแค่มีหลังบ้านชนกัน
ใช่มันเป็นที่ว่างแล้วเราก็สร้างออฟฟิศ
อ่าฮะ ซื้อที่ว่าง
แล้วก็สร้างออฟฟิศ
แล้วสร้างออฟฟิศ
แล้วก็ใช่แล้วกำแพงออก
เอากำแพงออก
ใช่
แล้วก็เชื่อมต่อกันพอหลังจากเชื่อมข้างบนนั่นแหละครับ เจอนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด การงานตกไหม
ลง
การเงิน
ลง
ชีวิตครอบครัว
มีปัญหาบ้าง
มีปัญหาบ้างเรื่อยๆ
เรื่อย
อ่ะใครมาอยู่ก็เจอ
ๆก็มีเจอในรูปแบบ ต่างๆ
ต่างๆ เอาแค่นี้ก่อนนะอ่ะผมถามเอาเรื่องของชัยภูมิก่อนนะเรื่องของผีเดี๋ยวว่ากันชัยภูมิบ้านหลังนี้หันที่ไร
อ๋อหน้าตะวันออกหลังตก
หน้าตะวันออกนู่นก็หน้าเหมือนกันแต่เป็นหน้าของออฟฟิศ
ใช่อันนี้ หน้าออฟฟิศอันนี้ตกออกอันนี้ออกตก
อันนี้เป็นออกกระตกซึ่ง
เออ
ค่ะ
เป็นหน้าบ้านทั้งคู่
อ่า
คราวนี้เราจะดูหน้าบ้านตรงไหนเป็นหน้าบ้าน
เออ
วิธีการดูเนี่ยก็คือคนเข้าออก แล้วก็เป็นระบบครอบครัวเพราะมันเป็นบ้าน
ครับ
เข้าออกประตูไหนเยอะๆเราก็จะถือว่าประตูนั้นน่ะเป็นประตูทางเข้าของคนแล้วประตูที่ใช้บ่อย เป็นประตูหลัก
อ่าฮะ
อืม
คราวนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับการทำบ้านลักษณะแบบนี้มีอะไรบ้าง
โอ้โห บ้านที่หันหลังชนกันเนี่ยแล้วเอากำแพงออกเนี่ยเพราะฉะนั้นเหมือนเรากินนะพี่เจ
ครับ ครับ
กินทางปากมันก็ต้องถ่ายออกทางตูด
กินทางปากออกทางตูด
ทีนี้ตูดมันชนกัน แล้วไม่มีที่ระบาย
อ
อุ้ย
ก็เหมือนควันอ่ะ
ืม
ครับ
เราลองเอาควันดำๆอ่ะ
อืม
เป่าเข้าไป อ่าฮะมันก็จะไปอัดไม่มีที่ระบายมันก็จะอัดอยู่ในนั้นทีนี้ปัญหาก็คือจะทำให้คนในบ้านป่วย
แล้วไม่มีที่ระบาย
ป่วย
อืม
เจ็บป่วยไปหมด
อ่าฮะมีอะไรอีก
อ่าฮะเพราะฉะนั้น แล้วก็เรื่องของปากเสียงก็มีแน่นอนเลยนะแล้วก็ทะเลาะกันเพราะมีหลายปากหลายประตู
ครับผม ป่วยเป็นไหมครับ
เป็น
ใช้คำว่าป่วยทั้งบ้านไหม
เกือบทั้งบ้าน
อุ้ยเหรอปากเสียงทะเลาะมีไหมฮะ
ก็มีบ้าง
เอาย้อนกลับไปเลยอะมีไหมตั้งแต่เริ่มทำ
ก็
มีหนักไหม
มีแต่ก็ไม่ได้หนักรุนแรงถึงขั้นแตกหักแต่ก็มีบ้างกระทบกระทั่งบ้างอะไรบ้าง
ครับผมมีนะ
ผิดใจกันบ้าง
ซึ่งผมอันนี้ผมมองนะตามหลักวิทยาศาสตร์เลยทุกบ้านอะเมื่อไหร่ที่มีพี่มีน้องไงก็ทะเลาะกัน ผมเนี่ยขนาดไม่ได้อยู่ด้วยกันยังทะเลาะข้ามบ้านได้เลยกับน้องสาวกับอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะเป็นเรื่องปกติอันนี้เอาเรื่องของชัยภูมิแค่นี้ก่อน
ค่ะต้องบอกว่าหนูได้ยินเสียงพี่เจ
ครับ
ทั้งเห็นและได้ยินเสียงแต่ได้ยินเสียงเนี่ยชัดเจนคือเป็นเสียงผู้หญิงวัยรุ่นหัวเราะ
อุ้ย
ผู้หญิงวัยรุ่นหัวเราะแต่ไม่รู้ว่ารุ่นนี้คือ14 15หรือ20กว่าหรืออะไรเงี้ยไม่ชัดเจนตรงนั้นแต่ว่ารู้ว่ายังไม่แก่
หัวเราะยังไงหัวเราะ
หัวเราะแบบ
มันมีหลายสำเนียงมาก
หัวเราะแบบคิกคักหัวเราะแบบ <laughs> อย่างเงี้ย
ไม่ใช่แบบ
ไม่หัวเราะแบบสนุกสนานหัวเราะแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มีความสนุกสนานแต่อยู่ชั้นบนแล้วก็เห็นผู้หญิงผมสั้นๆซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของเสียงหรือเปล่าอยู่ด้านบนเหมือนกันแล้วก็มีผู้ชายวัยกลางคนผอมๆอยู่ในบ้านค่ะอายุน่าจะราวๆหนูไม่แน่ใจแต่น่าจะราวๆ40กว่า
40กว่า
50 40 50ประมาณนี้
ขอบคุณครับสปอนเซอร์ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีเรา
ใช่ค่ะ
รวมทั้งคนที่ donate ให้เราด้วย
ใช่ค่ะ
เงินที่คุณ donate นะก็เอามาผลิตรายการแบบนี้แหละเราจะได้ไปไกลมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ A Amulet
นี่เลยครับใครอยากจะได้เครื่องรางของขลังนี่นึกถึง Amulet เลยอันนี้ของน้องส้มเป็นอะไร
เป็นพญานาคค่ะ
พญานาคโอ้ยสวยนี่ด้วย
ส่งเสริมเรื่องของความรักเสน่ห์
และเขาก็จะเลือกหินสีนะครับที่เป็นหินสีที่เหมาะกับวันเกิดของเรา
ใช่
อย่างอาจารย์โอนี่เล่นแบบราหูเลยนะ
อันนี้ราหูนะ
อันนี้
สวยสวยสวย
ผมบอกเลยนะว่าของ Amulet เนี่ย
ค่ะ
เขาเลือกสรรวัตถุมงคลที่เป็นของแท้และของดีเท่านั้น
ใช่
มาให้เรา
ใช่
คุณไม่เชื่อนะว่าทีมงานผมใส่ทุกคนนะ
ค่ะ
เชื่อไหมเชื่อไหมถ้าคุณไม่เชื่อนี่ผมให้ดูครับไหนผมยืมกล้องหน่อยนี่ฮะ นี่ <laughs> ไหนคุณใส่อะไรนี่ครูดโอ้สวยนะเข้ากับรอยสักนะฮะไหนคุณกินคุณใส่อะไรครับนี่มีเม็ดน้ำโมด้วยเห็นไหมครับนี่
หายากนะ
นี่ฮะคุณฟิล์มคุณใส่อะไรครับคุณฟิล์มอันนี้อะไรครับ หน้าเกี้ยวเหมือนกัน แปลว่านี่ต้องเคี้ยวเลี้ยวล้อนะฮะคุณต้องบอกเขาด้วยว่า
ครับ
คุณเกิดวันอะไร
ค่ะ
ปีอะไรเดือนอะไรและอยากได้พุทธคุณแบบไหนทักเข้าไปเลยแล้วก็บอกว่ามาจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี
ขอขอบคุณ Hello Solar ค่ะ
นี่เลยครับช่วงนี้ผมอย่างที่ผมบอกนะมีคนโทรมาเยอะอยากจะให้เราเข้าไปดูแล
ค่ะ
เอางี้ละกันเมื่อไหร่ที่คุณติดมาจาก คนอื่น
อืม
เราก็พร้อมไปดูแลแต่การดูแลของเราเนี่ยเราต้องเช็คก่อนนะว่าคุณติดได้มาตรฐานพอหรือเปล่าถ้ามาตรฐานแล้วเนี่ยเราจะเข้าไปดูแลให้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกที่จะติดโซลาร์เซลล์
ค่ะ
คุณต้องหาคนหรือช่างหรือทีมบริษัทที่ไว้ใจได้
ค่ะ
อย่างเช่น Hello Solar เนี่ยอย่างสมมติว่าเรามีพนักงานใหม่เข้ามา
อืม
เราก็จับ train เลยนะ
โอ้
เข้าอบรมตอนนี้เนี่ยเราดูแลถึง2ปีด้วยกัน
โอ้นานนะ
เข้าไปดูแลคุณหมดเลยล้างแผงในเรื่องของการตรวจเช็คอุปกรณ์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากจะให้เราดูแลเนี่ยหรืออยากจะให้เราไปติดตั้งเนี่ยเข้าไปดูในเพจของเราได้เลยนะครับที่
ค่ะ อืม
Hello Solar หรือโทรมาหาเราที่ Hello Solar ได้เลยจ้า
ค่ะ
ครบรอบ 10 ปี The Sixth Sense คนเห็นผีกับเสื้อรุ่นใหม่ที่เราตั้งใจทำมาเพื่อ FC ทุกคน เนื้อผ้าเกรดพรีเมียม cotton อย่างดี 100% พิมพ์สกรีนด้วยระบบ DTG เพื่อความทนทานสูงสุด ทรง oversize สวมใส่สบาย และคุณภาพดีขนาดนี้ในราคาเพียงตัวละ 850 บาทเท่านั้น มีตั้งแต่ไซส์ M L XL ไปจนถึงไซส์พิเศษอย่าง 2XL 3XL และ 4XL กันเลยทีเดียวครับ ถึงใส่แล้วจะกันผีไม่ได้ แต่รับรองว่าได้ความเท่แบบสุดๆ เพราะคุณจะได้ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีของเราให้ได้ไปต่อครับ สั่งซื้อแบบ pre-order ได้เลยทาง QR Code ที่ขึ้นอยู่นี้ หรือ add ไลน์มาที่ @thesixthsense ได้เลยครับ และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ กดเลยจ้า
พามามุมนี้แล้วหนูสื่อได้ถึงคุณยายท่านหนึ่งค่ะพี่เจ
อุ้ย ยังไง
อายุน่าจะราวๆ60-70ได้ค่ะ
อืม อืม
ไม่สูงมากสูงประมาณพี่ปุ๋มอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทวมๆอวบๆแล้วก็
อืม
มวยผมต่ำๆใส่ชุดขาว
ครับ
อารมณ์คล้ายเจ้าที่หรืออารมณ์คล้ายกับผู้ใหญ่ที่ดูแล
อืม
เออเป็น feel
เจอตัวเขาไหม
เจอค่ะเป็น feel ปลอดภัยก็เนี่ยอยู่แถวๆบริเวณเนี้ยค่ะ
อยู่ไหน อ๋อแต่อยู่แถวๆนี้ยังไม่เห็นตัวเขา
ยังไม่เห็นตัวแต่ว่าเมื่อกี้เห็นแวบมาแล้วก็หายไป
คุณยายสวัสดีครับสวัสดีครับคุณยาย
ยืนอยู่ข้างพี่ปุ๋มค่ะ
อ่ะอยู่นี่อ่ะพี่ผมดูอยู่เฉยนะสวัสดีครับคุณยาย
โอเค จ้า
คุณยายเป็นเจ้าที่
ไม่ใช่หรอกจ้าแค่มาอาศัยอยู่ของเขาเฉย
อ๋อแปลว่าเพิ่งมาอยู่เหรอ
ๆน่าจะอยู่มานานแล้วค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้นานมากพอกับเท่าอายุบ้าน
อ๋อฮะ
แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณที่หนูคาดคะเนละกัน
อืม
ว่าพื้นที่เนี้ยมันน่าจะเป็นพื้นที่ที่ดวงวิญญาณมันมีกระแสถูกดึงดูดเข้ามา
อืม
แล้วมันเหมือนกับเก็บได้หมดทั้งดีและไม่ดี
อืม
แล้วก็ดวงวิญญาณเนี้ยหนูตีไปว่าเขาเป็นดวงวิญญาณที่ดี
อืม
แล้วก็พยายามตอบแทนบุญคุณที่ให้อยู่เนี่ยหนูไม่รู้
เคยรู้สึกถึงเจ้าที่เจ้าทางหรือรู้สึกถึง
มีใครมาเรียกให้ตื่นแล้วตื่นมามีเหตุหรือว่าทำให้รู้ตัวก่อนอะไรเงี้ยมีไหมคะ
มีค่ะ
เป็นเสียงคุณยายไหม
ไม่รู้ว่าเสียงอะไร เสียงเรียกคือต่างหากแต่จะมีประมาณว่าตื่นเองแล้วก็มีเหตุ
ยังไงอาทิเช่น
อย่างเช่นมีอยู่วันหนึ่งแอร์บนห้อง
ครับ
ตื่นมาปุ๊บ เหมือนขาดอากาศหายใจแล้วคือเหมือนแอร์มันคอมเพรสเซอร์มันไม่ทำงานแล้วมันกลายเป็นลมร้อนออกมาแล้วมีกลิ่นน้ำยาแอร์
โอ
อ๋อ
อยู่ในห้องแล้วปิดหมดเลยแล้ว
้ มันคือการลมยาพิษเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
มันคือการลมควันตัวเองนะ
ครับ
อยู่ดีๆก็เหมือนถูกเรียกให้ตื่นพอตื่นขึ้นมาก็ตกใจเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้หายใจไม่ได้รีบ
อือฮึ
ไปกดดูปรากฏว่าแอร์มันถูกปรับลงไปให้เหมือนว่าคอมเพรสเซอร์มันไม่ทำงาน
อุ้ยเดี๋ยวแล้วใครไปปรับ
แล้วใครไปปรับเออ
ไม่รู้ก่อนนอนก็คือปกติดี ถ้าไม่มีการปลุกให้ตื่นคือตายทั้งครอบครัว
ใครตื่นก่อน พี่ผมตื่นก่อนนะ
รู้สึกเลยว่ามันมีคนปลุก
รอ
จะเป็นอย่างนี้บ่อย
คุณยาย
ถูกเรียกให้ตื่น
ใช่ค่ะ
รอ
คุณยายค่ะ
แล้วมีเหตุแบบไฟดับบ้างอะไรบ้างที่มีเหตุที่จะเป็นอันตรายได้อย่างเงี้ยบางทีก็มี
อ่าฮะ ครับคุณยายก็ถือว่าคุณยายดี
มาให้คุณไม่ได้ให้โทษ
โอเค อันนี้พี่ปุ๋มถ้ามีเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเราหรือเรารู้เรื่องหรือเราจะทำให้เรื่องเนี้ยไปต่อได้บอกนะเอ้ยเคยเกิดเหตุการณ์นี้เคยเกิดเหตุการณ์นั้นพูดมาได้เลยนะ
ใช่
ก็คืออย่างตรงนี้ก็คือมีคนเคยเห็นว่า
โอเคมีอะไรไหม ตรงนี้นะ
ตรงนี้เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นกอไผ่
ใครเห็น
ก่อนที่จะย้ายมาอยู่บ้านตรงนี้มันเป็นดินเป็นเหมือนสวนมีต้นไม้ใหญ่มีกอไผ่ใหญ่ๆ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีคนเห็น คุณยาย
โอ้
อยู่ตรงนี้
ก็มีคนเคยเห็นจริงๆอันนี้เห็นมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะนานแล้ว ตั้งแต่ใหม่ๆสิ
40 กว่าปี
แล้วก็หลังๆเรามาปรับพื้นที่ไถออกหมด
เราก็คิดว่าไม่มีแล้วจริงๆไม่จริงๆยังอยู่ตรงนี้เลย
เราก็ เงียบ เราก็ไม่เคยได้ถึงเขาอีกเลย
อ่ะมาในส่วนของ
ตัวบ้าน
จะถือว่าเป็นหลังบ้านหรือหน้าบ้านก็ไม่รู้แต่เราเข้าด้านนี้กันเป็นหลัก
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นหน้าบ้านแล้วกันนะฮะอ่ะขออนุญาตนะครับพี่ปุ๋มนำ
เนี่ยค่ะเห็นผู้ชายยืนอยู่กลางบ้าน
อุ้ยตอนนี้เหรอ
อืม
สวัสดีครับ
ผู้ชายที่เห็นเนี่ยหน้าตาชัดเจนขึ้นนะคะคือเหมือนมีหนวดมีเครานิดนึงแต่หลอมแหลมหลอมแหลมไม่ได้แบบชัดมากไม่ได้ถึงขนาดแบบหนวด firm เครา firm
มีหนวดมีเคราใครเว้ยยังอยู่ไหม
ยังอยู่ไหมหมายถึง
ตอนเนี้ย
ยังอยู่ยังอยู่อยู่ตรงนี้เลยอยู่หน้าเปียโนเนี่ยเปียโนหรือเปล่าใช่
อ้าว คุยได้ไหมคุยได้ไหม
คุยได้ค่ะ
คุยได้ไหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาอย่างนี้ด้วยพี่เจเขาอย่างนี้ด้วยสวัสดีครับ
อ๋อ อุ้ยเหรอ
นอบน้อมมากเลย
เหรอ
เออเขาตัวสูงประมาณเนี้ย
อ่าฮะ
สูงประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่คนนู้นไม่ได้รูป
ฮะใคร
หน้าประตู
เดี๋ยวใครอ่ะ หนูเห็นแต่รูปรอห้า
รูปลง
เดี๋ยวนะขออนุญาตเดินไปดูนิดนึงนะคะพี่หนึ่ง
อันนี้ใครอันนี้ใครพี่ปุ๋ม
อันนี้คุณพ่อ
เออเขาเสียตอนแก่ไหมคะ
น่ะ ประมาณนั้นเลย
ประมาณนั้นเลย
35อายุประมาณ35
อันนี้
หมายถึงเป็นใครครับคุณพ่อพี่ปุ๋ม
คุณพ่อใช่ ตอนที่เขาเสียเขา35
เขาสูงประมาณที่หนูบอกไหม
35
ก็ไม่สูงมาก
สูงประมาณหนูเนี่ยอะสูงประมาณหนูอย่างเงี้ยอาจจะสูงกว่าหนูนิดหน่อย
ค่ะนิดหน่อย
แต่ผมอยากโศกนิดนึงนะคะ
อยากโศกใช่
เพราะในรูปผมมันเหมือนตรง
อยากโศกอยากโศก
พ่อเป็นคนหูใหญ่ไหม
ก็ใหญ่อยู่
ก็ใหญ่อยู่โอเค
ก็
ทำไมใช่ไหมสวัสดีครับ
ใช่เหมือน
ที่บอกว่ามาอาศัยอยู่ใช่คุณพ่อไหมครับผม
คุณพ่อชื่ออะไรคะชื่อจริง
อภิรักษ์
อภิรักษ์ชื่อเล่น
แขก
แขก ถ้าคำว่าแขกอะมีแต่อภิรักษ์อะไม่เจอคำนี้
เจออะไรเจอจากไหน
เจอจากอัตลักษณ์ของวิญญาณค่ะ แล้วก็ คุณตาท่านเนี้ยยืนแบบยืนยิ้มอะ แล้วเขาพูดว่าเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว
ก็ใช่ตอนเขาอยู่เขาก็
ตอนนั้น
เป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของบ้าน
ทั้งหมดเลย
ใช่
ถ้าสมมุติว่าเป็นคุณพ่อ
ค่ะ
ทำไมเขายังอยู่
คุณพ่อโทษนะคะคุณพ่อดื่มเหล้าไหมคะ
ที่นี่
ตื่น
เพราะว่าส้มรู้สึกว่าเขาพูดมาว่าอยากกงเหล้าอยากดื่มเหล้า เหมือนชอบดื่มวิสกี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขาพูดมาแบบนี้
ถามคุณพ่อก่อนเลยคุณพ่อครับไอ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเรื่อง ของ งานก่อน
งาน
เพราะว่าเป็นงานเดียวกับที่คุณพ่อทำ
ใช่คุณพ่อเป็นคนเริ่มกิจการ
คุณ อย่างที่คุณพ่ออยู่ตอนนี้คุณพ่อเห็นไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับงาน
อาถรรพ์
อาถรรพ์อะไร
อาถรรพ์จากหลังบ้าน
คือ
โซนหลังบ้านทั้งนั้นเลยที่ทำให้บ้านเกิดอาเพศ
อุ้ย
เขาพูดคำนี้
คุณพ่อว่ามันมีเรื่องอื่นอีกไหมนอกจากอาถรรพ์หลังบ้านแล้ว
เคยมีผู้หญิงผมหยักโศกแล้วไว้ผมยาวอยู่ในบ้านที่ไม่ใช่คนในบ้านแบบไม่ใช่คนในครอบครัวบ้างไหมคะ
มี
แล้วเขาออกไปแบบไม่ดีด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ประมาณนั้น
เพราะว่าคุณพ่อทำให้หนูเห็นหน้าคนนั้นแล้วก็ คุณพ่อบอกว่าเด็กคนนี้มีปัญหาเป็นตัวปัญหา
ผมเริ่มสนุกเพราะว่าผมฟังเรื่องนี้มาผู้หญิงคนนี้ลักษณะผมอยากโศก
ผมอยากโศกเลยค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่
โอ้โหชา40ประมาณ40ขอโทษคือมันเห็นมันไม่รู้จริงๆอะแต่รู้ว่ามีร่องน้ำหมากตรงนี้แล้วอะไม่ใช่คนสาวมากอะ
คนที่มีปัญหากับเราก่อน อายุประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณ40
มีปัญหากันมากี่ปีแล้ว
เร็วๆนี้ไม่นานครับปี
ปีหนึ่ง
เกือบไม่ประมาณนี้
เกือบปีหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดเรื่องตรงนี้ก่อนนะเป็นเรื่องของลูกจ้างคนหนึ่งในบ้านเคยอยู่ที่เรา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเกิดปัญหาเรื่องของบ้าน แล้วเขาก็มาทำบางสิ่งบางอย่างให้พี่ปุ๋มเล่าให้ฟัง
เขามาช่วย
เขามาช่วย
ช่วย
เขาบอก ก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเหมือนเราจะ
โดน
โดนอะไรบางอย่าง แล้วเขาก็มีความสามารถทางด้านนี้
เพราะว่าเขาไม่ใช่คนไทย
ใช่
เป็นคน
ต่างด้าว <laughs> ชาติหนึ่ง
คนอะไรคนชาติอะไรบอกได้ไหม
ต่างด้าว
พม่า
คนพม่าแล้วเขาก็ช่วยเราโดยการ
ใช่ ทำพิธีให้
พิธีอะไรครับ
พิธีของพม่า
ทำน้ำมนต์สวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาน้ำมนต์ให้เรา
อืม
สวดเหมือนเราสวดกันไหมพี่หรือสวดแบบแปลก
มากิน ก็ภาษาของเขาเราไม่รู้
อืม ระหว่างที่สวดอ่านเล่ามาเลยพี่ผมเล่ามาเลย
แล้วก็มีการให้จุดเทียน
เทียน
ในห้องนอนกลางคืนก่อนที่จะนอน
อืม
ๆห้องนอนเราอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ติดต่อกันประมาณ10 คืนตอนที่เขาทำเนี่ยเขาก็จะสวดให้แล้วก็ให้เราเก็บเอาไว้แล้วก็ทยอยเอาออกมาจุด
ครับ อืม เชื่อไหมตอนนั้น
ตอนนั้นก็เชื่อ
เชื่อก็เลยทำ
ทำ
ทำเพราะอะไรคะทำไมถึงยอมทำ
เรารู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆในบ้านในครอบครัว
อ่าฮะ
และก่อนหน้า
เหมือนครอบครัวโดนทำของอยู่แล้วเขาก็เหมือนจะมาช่วย
ใช่พอหลังจากนั้นมันก็มีอาการในสิ่งที่ทำเนี่ยก็คือตัวคนที่เป็นเนี่ย
อืม
มันมีอาการ
ตัวคนที่เป็นหมายถึง
ครับ แฟนเรา
ไปเรา
โอเค
แฟนพี่ปุ๋ม
ค่ะ
อ่าฮะ
มีอาการอะไรคะ
ก็ไม่พอใจอะไรเราตลอดเวลาแล้วก็มีอาการป่วยปวดหัวปวดนู่นปวดนี่อยู่
อืม
แล้วเราก็เคยพาเขาไปทำพิธีถอน ที่จันทบุรี1 ครั้ง
ค่ะ
อืม
แล้วก็กลับมาแล้วมันดีขึ้น
ครับ
เสร็จแล้วอีกสักระยะผ่านมาเริ่มก็มีอาการอีก
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าให้เขามาช่วยพอเขามาช่วยปุ๊บเขามาทำพิธีให้ ในระหว่างที่ทำในคืนแรกเนี่ยแฟนจะรู้สึกว่าเหมือนโดนอะไร จิ้มเหมือนไฟลน
อืมที่ไหน
ที่เท้าเขาก็มีเจ็บตามตัว
อืม
ตรงนู้นตรงนี้ในแต่ละคืนทุกคืน
อ่าฮะ
ทุกคืนก็จะมีอาการ
ใช่ทุกคืนมีอาการ
อาการไม่ดีด้วย
ใช่อาการโดนนู่นโดนนี่เจ็บนู่นเจ็บนี่
เราก็เลยเชื่อว่า เทียนเนี่ยอาจกำลังจะไล่สิ่งบางสิ่งออ่กถูกไหม
ใช ใช่ใช่อ่ะมันก็เริ่มดีขึ้นเขาก็เริ่มดีขึ้น
ครับ อ่า
อาการป่วยเขาปวดหัวอะไรเขาก็หาย
อืม
แต่พอหลังจากนั้นสักพักคนในบ้านเริ่มทยอยกันป่วย
หนูถามนิดนึงนะคะคนคนนี้ หมายถึงคนที่แก้ให้เราอ่ะเขาอยู่มาก่อนที่แฟนเราจะมีอาการป่วยไหม
อืม
อยู่มาก่อน ไม่เขาเคยมาอยู่ที่นี่แล้วเคยออกไปเขาเคยมาทำงานนานแล้วหลายปีแล้วแล้วก็ออกไป แล้วเราไปเรียกเขากลับมาช่วยพี่ชายทำงานอีกครั้งหนึ่ง
พอหายป่วยเสร็จเราก็ดันไปมีปัญหากับเขา
เราไม่ได้มีปัญหากับเขาเขามีปัญหากับพี่ชายเรา
เขามีปัญหากับพี่ชายเรา
ใช่
ทะเลาะกันออกไปคราวนี้พอหลังจากเขาออกไป ทุกคนเริ่มป่วย
ใช่ มันหลายๆอย่างพร้อมกัน
คุณรู้สึกถึงอะไรต่อ
รู้สึกถึงอะไรรู้สึกถึงผู้หญิงที่หัวเราะคิกคัก
อุ้ย
ที่อยู่ชั้นสองอะค่ะ
ครับ
ว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราว
ซึ่งยังไม่รู้ว่ามาใครด้วย
ไม่รู้ว่ามายังไงด้วยแต่รู้ว่าอยู่แน่ๆ
อืม อืม
แต่รู้ว่าเกี่ยวข้อง
นะฮะ
แต่ยังไม่รู้ว่าเกี่ยวยังไงนะเพราะว่ายังไม่เจอ
ครับ โอเคผมมาถามอาจารย์โอบ้านหลังนี้เนี่ยมีการรีโนเวทเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยแล้วก็ฝั่งตรงข้ามมีการสร้างบ้านด้วย
ครับ
มีอะไรที่ทำให้เขาป่วยไหมถ้าสมมติพูดถึงเราเพิ่งป่วยเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ก็เริ่มทยอยป่วยกันทั้งบ้านเนี่ยประมาณ
มีอะไรบ้าง
ผมว่ามันน่าจะมาจาก ไทจีบ้านแล้วก็การต่อเติมในภายในบ้านเรานี่แหละ
ครับ
ที่เราค่อยๆต่อทีนิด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 แล้วไอการต่อเติมเนี่ยมันดันไปโดนตำแหน่งของ ดาวที่ไม่ดี
เช่น
ดาว25
ฮะตรงไหนครับตรงไหนบอกชี้เลย
ดาว25อยู่ข้างหน้าเลยนะ
อยู่ด้านหน้า
ตรงที่มีนกกะฝั่งนี้อันนี้คือดาวเจ็บป่วย
ครับ
ใครนอนก็คือจะเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นถ้าไม่แก้ก็จะมีอาการป่วยออดๆแอดๆหรือจะมีโรคแปลกๆเข้ามา
ครับ นี่แม่นอนนี่
ใช่เมื่อก่อนเรานอนกับครอบครัว
อ่ะ แม่นอนนี่กี่ปีแล้วพี่ผม
เพิ่งจะ2 ปีเนี่ยที่เริ่มป่วย
แม่ป่วยเป็นอะไรบ้าง
แม่เป็นมะเร็ง
มะเร็งที่ไหนครับ
เจอที่ปอด
เอาตามหลักแค่ฮวงจุ้ยเลยนะ เอาง่ายๆเลยไทจีคือกลางบ้าน
ใช่
เมื่อไหร่ที่ไทจีพัง
เสีย
หัวใจปอด
ไปหมด
นี่อยู่บริเวณนี้เลยหน้าอกทั้งหมดเลย
เนี่ยรวมหมดเลยถึงท้องถึงอะไรหมดเลย
เนี่ยคือกลางบ้าน อันนี้คือเห็นด้วยชัยภูมิ ฮะประกอบกับผมเคยบอกหลายรอบแล้วเรื่องไฟซาลาเปา ถามว่าต่อให้ไม่โดนปอดเต็มๆแต่ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของเตียงนอนปกติคุณแม่หันหน้าทางนี้ไหม
ก็ตั้งแต่ย้ายมาก็อยู่ตรงนี้
หันหัวนอนตรงนี้ตลอดใช่ไหมฮะ
ผิดทิศนะ
ก็ผิดอีก
ก็ผิดอีก
อันนี้เอาชัยภูมิคุณเห็นอะไรไหมในสิ่งนี้
ในห้องนี้
ถูกต้องในห้องนี้
ในห้องนี้ไม่เห็นอะไรแต่ได้ยินเสียงสวดมนต์
สวดยังไงผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงแต่หนูไม่รู้ว่าเป็นบทอะไรมันไม่ใช่บททั่วไปที่หนูเคยได้ยิน
เป็นบทแบบคนพม่าไหม
คล้ายๆคือมันเป็นเสียงภาษาแบบที่เราไม่รู้จักอ่ะมันไม่ใช่ภาษาบาลีสันสกฤตอย่างเงี้ย
เดี๋ยวห้องนี้คือห้องเก่าของพี่ปุ๋ม
ใช่
ถูกไหม
ถูก
เป็นห้องที่
จุดเทียน
จุดเทียนสวดตามได้ไหมตอนนี้
มันฟังได้พี่เจแต่หนูพูดตามเขาไม่ได้อะหนูไม่สามารถจริงๆอันเนี้ย
ครับซึ่งเขาได้ยินเสียงสวดมนต์นี้อยู่
ใช่
เป็นเสียงผู้หญิง
เป็นเสียงเหมือนลอยมาตามลมเสียงผู้หญิงเหมือนลอยมาตามลมแบบแผ่วบ้างชัดบ้าง
คุณได้เสียงสวดมนต์ มีรูปลักษณ์ มีเสียงผู้หญิงหัวเราะอยู่ข้างบน
ค่ะ
คุณแม่ป่วย
หนูรู้สึกว่าเสียงหัวเราะกับเสียงสวดมนต์อะเสียงมันคล้ายๆจะเสียงเดียวกัน
ตรงนี้ที่อาจารย์โอบอกว่านี่คือ
ไทจี ของบ้านส่วนกลางของบ้าน
ส่วนกลางของบ้าน อ่าฮะ แล้วส่วนกลางของบ้านมันเสียยังไงอะทำไมมันถึงไปมีผลป่วยกันไปหมด
มันอับมันแน่นไปหมดอันนี้ก็
อืม
มันมาทะอันนี้ตูดมาตูดมาชนกัน
อืม
แต่มันไม่มีที่ระบายไง
ครับ
พอไม่มีที่ระบายมันก็จะอั้น
อืม
พอมันอั้นเสร็จเนี่ยมันจะไปไหนครับมันก็อยู่กันเนี่ยเข้าไปนี่เข้าไปนี่
อืม ครับ
ตรงไหนที่ไปได้ก็พอไปได้แต่ที่มันจะอั้นก็คือฝั่งนี้
อืม อือฮึ
ถ้าสังเกตที่เราเดินผ่านมาเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ตรงเนี้ยก็จะรับเต็มๆเลย
อ่า ครับ
รับทั้งสิ่งไม่ดีอะไรหลายๆอย่างเลยแหละพอมันกระจายเข้าไปคนในบ้านส่งผลไปหาคนทุกคนเลย
อืม ครับ
มันจะขึ้นไปเรื่อยแหละ
อือฮึ
เพราะมันไม่มีที่กระจายออก
ครับ
นอกบ้านเลยพี่เจ
อืม
ทางที่ดีก็คือต้อง
ต้องมีรูระบาย
ที่ระบาย ดูระบาย
คราวนี้พอไม่มีรูระบายกลายเป็นว่า กลางบ้านเหมือนหลังบ้าน แล้วก็มากองอยู่เอาออกไม่ได้อันนี้คืออาการป่วยทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับคนในบ้าน
ใช่ ของเน่าของเสีย
อืม
มันก็เหมือนมีไว้ตรงนี้แหละ
ครับอันนี้ในส่วนนั้นหนูเห็นอะไรไหมห้องนี้
ห้องนี้หนูรู้สึกถึงคุณตาคนเมื่อกี้ค่ะ
คุณตาคนเมื่อกี้
คุณ เรียกว่าคุณตาได้ไหมก็ไม่ได้แก่ถึงขนาดเรียกคุณตาเรียกคุณลุงละกัน
ไม่แก่ ผมเรียก
คุณพ่อ
คุณพ่อของพี่เขา
โอเค ของพี่ปุ๋มก็คือหนูเห็นคุณพ่อนั่นแหละอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้ข้ามไปถึงฝั่งนู้นรู้สึกเหมือนเขาพยายามเดินตามเราว่าเรามาทำอะไรอยากรู้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อ่าฮะ ครับ อืมโอเคไปต่อนะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะฮะพี่ปุ๋มอันนี้ออกไปเนี่ยจะเป็น
ส่วนของออฟฟิศ
การเริ่มเห็นดวงวิญญาณหรือรู้สึกถึงดวงวิญญาณเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่พี่ปุ๋ม
ก็ประมาณเนี้ยค่ะ
กี่ปีแล้ว
2-3 ปีเนี่ยแหละค่ะ
เพิ่งเกิดขึ้นเพราะบ้านหลังนี้อยู่มา44ปี
ใช่
44ปียังไม่เคยรู้สึกถึงอะไรเลย
ใช่รู้สึกถึงพลังงานดีเหมือน
หลัก พลังงานคือคุณยายที่ว่า
คุณยายอันนี้คือรู้
อ่า
คือมีคนเห็นเคยคนทักอยู่ว่าเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่ามี
ครับ ครับ
คนมาเตือนเราอะไรกับแม่ประมาณนั้น
อ่าฮะแต่ตอนนี้
แต่ตอนเนี้ย
2 ปีให้หลังเนี่ยคือ
เริ่มรู้สึกมันมีพลังงานไม่ดีบางอย่างอยู่ในบ้าน
ส้มหนูเห็นอะไรอีก
ก็ยังคงเห็นคุณยายนะคะอยู่ด้านนู้น
ไหนนู่น
ใช่ แต่คุณยายยิ้มแปลกๆหน้าตาไม่เหมือนกันกับบ้านเมื่อกี้เลย
ทำไมอ่ะ
คุณยายยิ้มแบบเหมือนฟัน เลือดกบปากหรือน้ำหมากเต็มปากก็ไม่รู้
อ๋อ
อันนี้ไม่รู้น้ำหมากหรือเลือด
โอ้ยนี่คุณมีเจ้าที่
อ๋อโอเค
ใช่ไหม
งั้นคงจะน้ำหมากอะค่ะ
อ๋อนี่
<laughs> ยายค่ะบางทีน้ำหมากกับเลือดก็สีใกล้กันหนูก็กลัวนะคะโผล่มาจากตรงนี้ที่มาเมื่อกี้เป็นคุณยายชุดขาวแต่ว่าผอมกว่าคุณยายบ้านเมื่อสักครู่เล็กน้อยแต่อวบเหมือนกันแหละแต่แค่ดูตัวเล็กกว่า
อืม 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 ครับ
แล้วก็ผมทรงเดียวกันเลยชุดขาวเหมือนกันเลยค่ะ
อือหือคิดว่าเป็นคุณยายเจ้าที่ไหม
คิดว่าเป็นคุณคิดว่าเป็น
เพราะคุณบอกว่าเขาไม่ใช่เจ้าที่
คิดว่าเป็นคุณยายแต่หนูไม่รู้ด้วยลักษณะ
อืม
หน้าตาเขาอะมัน มันเหมือนมันไม่ได้ใจดีแบบคุณยายบ้านนู้นอะ มันไม่ได้ดูสวยมันไม่ได้ดู
หมายถึงคือคนเดิมนี่แหละอยู่บ้านนู้นดูดีแต่อยู่ฮะ
อิ่ม คนละคน
เอาคนละคนนะ
คนละคนแต่แค่แต่งตัวเหมือนกัน
ตรงนี้เนี่ยคุณเห็นเจ้าที่ไหม คุณยายเนี่ยแหละนะใช่ไหม่
ไม ได้รู้สึกถึงเจ้าที่พี่เจแต่เห็นอันนั้นนะเห็นแต่หนูไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเจ้าที่ไม่มีค่ะคุณตาไม่มี
คุณตา ไม่มี พระ
พระชัยมงคลไม่มีค่ะ
อาจารย์
ไม่รู้สึกถึงเลย
แล้วทำไมเจ้าที่ถึงไม่อยู่ผม
เจ้าที่เนี่ยปกติก็ตามหลักนะห้ามมีอะไรมาปกคลุมเจ้าที่เนี่ยต้องรับแสงแดด
อย่างนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้งั้นบังเอาพวกนี้มาบังเอาเงามาทับเนี่ยไม่ได้ละ
อย่างนี้เวลาแดดมาก็ทุกมุมเลยเนาะพี่
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
เอาแล้วเจ้าที่เขากลัวเจ้าที่ร้อนไง
มันไม่ได้ตามหลักมันไม่ได้
เอ้าไม่งั้นเจ้าที่จะอยู่ในร่มทำไมอ่ะทำไมไม่ออกมาตั้งอยู่กลางแดดเลย
เขาต้องให้รับแสงแดดอย่างเดียวเลยห้ามมีหลังคาบ้านทับเพราะการที่มีหลังคาบ้านทับน่ะเป็นกุศโลบายหรือว่าคนโบราณบอกมันไม่ดี
มี คนที่ทำงานที่นี่เคยทำบางอย่างครับ
อุ้ยยังไงยังไงครับ
เขา เหมือนว่าเขาเรียก
พี่ปุ๋มมาใกล้ๆอ่ะ
ใกล้ๆหนูใกล้ๆหนู
จุด
มานี่
ไหว้ ผี
อุ้ย
ในบ้าน
ไหว้ในบ้าน
ใช่
ไปไหว้ทำไมในบ้าน
หน้าห้องตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ฝั่งนี้เหรอ
ใช้อะไรไหว้ใช้อะไรไหว้พี่
ใช่ใช่ใช่ข้าวกับไข่แล้วปักธูป
ข้าวกับไข่และปักธูปข้าวกับอันนี้คือการไหว้ผีใช่ไหมอาจารย์
ไข่สุก
ก็จะว่าอย่างนั้นก็ใช่
ดีไม่ดีคุณยายที่หนูเห็นนะอาจจะมาจากอันนี้ก็ได้นะพี่เจเพราะเขาโผล่มาจากฝั่งเนี้ย
อยู่เฉยๆอ๋อ
ไม่ได้การันตีว่าเขาโผล่มาจากศาลนะ
อ่าฮะ
เพราะเขาโผล่มาจากฝั่งนี้แล้วเขามาจากการเส้นไหว้ ก็ไม่แน่นะ
ยายโกรธอะไรแล้วยายโกรธไปทำให้เขาป่วยเหรอหรือทำให้ไล่เขาออก
ยายไม่ได้ทำเขาป่วยยายทำให้เขาอยู่บ้านนี้ไม่ได้สังเกตว่าพี่จะไม่ค่อยอยากมาบ้านนี้
ถูกปกติจะไม่ค่อยอยู่โซนนี้จะเดินผ่านเฉยๆ
เหรอ อ่าฮะ โอเคยายมีแค่นี้นะทำได้แค่นี้นะ
ทำได้แค่นี้ไม่ได้ทำให้ป่วยค่ะไอ้จุดที่ทำให้ป่วยเนี่ยหนูเชื่อเหลือเกินว่ามันคือตัวที่หัวเราะกระสวด
อ่าฮะ เดี๋ยวให้ทีมงานเราขึ้นไป